สามสิ่งที่แม่ค้าออนไลน์จะต้องรู้ ข้อที่หนึ่งเคล็ดลับสำคัญมาก ใช้ใจนำในการทำธุรกิจ ถ้าใจไม่มีนะคะ ต่อให้เราทำลงไปยังไง เราก็จะไม่ประสบผลสำเร็จ เราก็จะล้มเหลว เช่นเดียวกับสุภาษิตนะคะ สุภาษิตที่ว่าใจเป็นนายกายเป็นบ่าว เราไม่เปิดใจอะไรก็เป็นไปไม่ได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่เราเปิดใจ อะไรอะไรในชีวิตในสิ่งที่เรากำลังจะทำในสิ่งที่เราจะมุ่งมั่นลงมือทำเป็นไปได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะอ่ะต่อไปเรามาดูนะคะ ข้อที่สองเราจะต้องนะคะ รู้จักสินค้า สินค้าที่เราจะขายเราจะต้องรู้นะคะว่าสินค้าชนิดนั้นคืออะไร ประโยชน์คืออะไร ผลลัพธ์คืออะไร สิ่งที่เราจะได้คืออะไร เท่านั้นยังไม่พอนะคะ เราจะต้องรู้ให้ลึกลงไปอีกว่าสินค้าที่เราจะนำเสนอขายที่เรากำลังจะขายเนี่ย ปลอดภัยถูกต้องตามกฎหมาย มีออยอหรือเปล่า สิ่งนี้สำคัญมากๆนะคะ ต้องศึกษาข้อมูลสินค้าให้เข้าใจ นอกจากศึกษาสินค้าแล้ว ศึกษาบริษัท เจ้าของแบรนด์ นี่คือข้อที่สอง ข้อที่สามส่งต่อความรู้นะคะ ให้กับคนที่อยากจะเข้ามาขายกับเราอย่างถูกต้องอย่างถูกวิธีนะคะ แม่ค้าหลายๆคนตกม้าตายในข้อนี้ เพราะส่งต่อความรู้ต่างๆเหล่านี้ให้กับทีมงานไม่ได้ เขาไปต่อไม่ได้ ดังนั้นต้องส่งต่อองค์ความรู้ให้กับเขาให้ได้นะคะ ถึงแม้มันจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่มันสำคัญและยิ่งใหญ่มาก ถ้าเกิดว่าเราส่งต่อให้เขาได้ เขาไปลงมือทำเหมือนกันกับเรานะคะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือองค์กรจะโตขึ้น องค์กรจะใหญ่ขึ้น เราจะไม่ได้เหนื่อยคนเดียว แต่เรามีคนช่วยเราทำนะคะ เราจะไม่เหนื่อยในการขายออนไลน์คนเดียวนะคะ วันนี้คีย์สำคัญมากๆ สามสิ่งง่ายๆที่เรามาแนะนำในวันนี้ เราหวังว่ามันจะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่กำลังจะเริ่มต้นในการขายออนไลน์ สามสิ่งนี้อาจจะทำให้คนที่กำลังจะเริ่มทำธุรกิจออนไลน์ประสบความสำเร็จในอนาคตข้างหน้า เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ